ครับผมวันนี้ผมก็จะมาอธิบายว่าการเทรดหุ้น การเทรดหุ้นนะครับ การเทรดหุ้นไม่ว่าจะเป็นหุ้น อะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าเราขอยกตัวอย่างก็คือไม่ใช่ยกตัวอย่างครับ ก็คือเราเทรดจริงนะครับเนาะ ก็คือ อ่า เราเทรดหุ้นใน ในตระกูล bitcoin นะครับผม แต่ว่า ก็คือเทรดหุ้นตัวนี้นั้นก็คือเราก็ทำกำไรก็ถือว่าเยอะมากนะครับ ก็คือเราก็ทำกำไรวันละ สองพัน กว่าบาทบ้าง ห้าพัน บาทบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันเทรดง่าย ถ้าเป็นเทรดหุ้นพวกดิจิตอลนะครับผมครับ ก็คือเราก็จะให้ดูพอร์ต นะครับผม ที่เราเล่นมาก็คือได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ดีไม่ดีไม่ถึงอาทิตย์ด้วยนะครับเราเริ่มเทรดนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ด้านล่างนะครับ ตรงที่ เมาส์เราชี้นะครับผมครับก็ดูได้ครับผมดูได้ครับ คือ วันแรกนะครับผมก็คือเราก็ sell ที่ยี่สิบห้านะครับผมที่ยี่สิบห้าก็คือเราก็ก็คือพอดีพอดีทางผมเนาะก็เทรดหุ้นเป็น บี เอ็น บี แล้วก็เป็น ยู เอส ดี ที นะครับผมครับอ่า คือก็ได้ สี่พันเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญนะครับผมอ่าก็เทรดไปเทรดไปเทรดไปอ่าเทรดไปปุ๊บผมผมก็ไปซื้อไปซื้ออยู่ที่ สี่พันหกร้อย ไม่ใช่ สี่พันหกสิบเจ็ด เหรียญแล้วก็ผมก็ไป sell ขายได้กำไรอยู่ที่เท่าไหร่ครับเห็นไหมครับ ก็คือได้มา สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญนะครับผมก็ก็ลองเอา สี่หนึ่งห้า หนึ่ง ไปลบกับ สี่ศูนย์หกเจ็ด นะครับอ่า แล้วก็เราก็ไปซื้ออีกนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเราก็ไปซื้ออีกไปซื้ออีก สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับผมอ่าแล้วก็ไป sell ขายอยู่ที่ อ่า สี่พันสองร้อยยี่สิบเก้า นะครับผมอ่าแล้วก็ ไป buy อีกก็คือ สี่สองสองห้า นะครับผมอ่า สี่สองสองห้า นะครับ อันนี้ก็เป็นออเดอร์ที่ cancel ไปเราก็ไป sell ขายอีก สี่สามหนึ่งศูนย์ ทุกท่านก็จะ เอาไปลบเองนะครับอ่า แล้วก็พอสี่ เราก็ไปซื้อที่ สี่สามศูนย์หก นะครับผม สี่สามศูนย์หก นะครับอ่า สี่สามศูนย์หก นี่ก็คือเราไปซื้อนะครับไป buy นะครับผมไป buy มาอ่า ไป buy มาปุ๊บใช่ไหมครับอันนี้ออเดอร์ cancel ไปนะครับผม cancel ไป cancel ไป เราก็ไป sell ขายอีกสามสามเก้าทุกท่านก็จะเอาไปลบเองนะครับเอาไปลบเองนะ อ่าแล้วก็ เราก็ไป buy อีก สี่ สามเก้าสี่ นะครับผม สี่สามเก้าสี่ เราก็ไปขายอีก สี่ ไป sell ขายอีก สี่ห้าสามเก้า นะครับ ก็ไปลบเองนะครับ ก็ไปลบเอง เราก็ไป buy อีกนะครับผมนี่ครับ ก็คือ อันนี้เราเทรดหุ้นก็คือได้กำไรมาเรื่อยๆเนาะก็คือหุ้นดิจิตอลผมว่ามันทำกำไรได้ดีเลยนะครับผมก็ทุกท่านก็สามารถที่จะ ปรึกษาผมได้นะครับว่าเล่นหุ้นดิจิตอลยังไง เพราะว่าเราก็เริ่ม เราก็เริ่มเทรดนะครับ เราก็เริ่มเทรด เงินตระกูลนี้เนาะก็คือ บี เอ็น บี ยู เอส ดี นะครับคือตั้งแต่วันที่สี่นะครับผม โอ้ยไม่ใช่เดือนสี่วันที่ยี่สิบนะครับผม วันที่ที่ยี่สิบ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมก็อาทิตย์หนึ่งพอดีอาทิตย์หนึ่งเราได้กำไรอยู่ที่ประมาณประมาณห้าร้อย เหรียญ อ่าอ่าทุกท่านว่า ดีไหมล่ะครับก็คืออาทิตย์หนึ่งทำกำไรอยู่ที่ห้าร้อยเหรียญนะครับ ก็คือทุกท่านที่ดูคลิปนี้ก็สามารถที่จะมาปรึกษาได้ว่า สมัครยังไงต้องเทรดยังไงนะครับผมก็คือเราก็มีกลุ่ม เทรดหุ้นรองรับไว้อยู่นะครับผมรองรับสมาชิกไว้อยู่นะครับ เพราะว่า หุ้นดิจิตอลนี้ผมบอกเลยว่ามันมันเล่นง่ายมันสามารถทำกำไรได้ง่ายนะครับผมมันก็แล้วแต่ทุนด้วยนะครับมันก็แล้วแต่ทุนสำหรับทุกทุกท่านด้วยนะครับผมถ้าทุกท่านลงทุนหนึ่ง หนึ่งพันบาทก็อาจจะได้วันละ หนึ่งร้อยหรือว่าอะไรประมาณนี้ดีไม่ดีอาจไม่ถึงถ้าใช้หลักพัน หลักหมื่นก็จะได้หลักเท่านี้เท่านี้มันก็แล้วแต่เราเข้าครับผม แล้วก็ เราปล่อยเซลล์เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับเราแล้วมันแล้วแต่เราเข้าซื้อแล้วก็ ปล่อยเซลล์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมอ่า ก็คือก็สามารถที่จะทำกำไรได้นะครับผมอ่าก็คือทางเราก็จะมีแนะนำอยู่แล้วก็คือ ทางเราเล่นอาทิตย์หนึ่งก็ทำรายได้ ก็ก็ถือว่าเยอะอยู่พอควรนะครับ เยอะอยู่พอควรห้าร้อยเหรียญก็เท่าไหร่ครับผมห้าร้อยเหรียญ ห้าร้อยเหรียญนะครับ ห้าร้อย ยู เอส ดี เราทำกำไรอยู่ที่ นี่ครับเห็นไหม เรา เราเล่นอาทิตย์หนึ่งได้ห้าร้อย เหรียญนะครับผมเราก็ได้กำไรอยู่ที่ หนึ่งห้า เก้าเจ็ดห้า บาทไทยนะครับผมอ่ะก็ถือว่าโอเคครับก็ถือว่าโอเคนะ อ่ะก็ถือว่าโอเคครับ ก็ทุกท่านก็ได้ดูคลิปนี้ก็สอบถามเข้ามาได้หรือว่าสามารถสมัครเทรดหุ้นหรือว่า อ่า หุ้นต่างๆ ก็คือตามด้านล่างใต้คลิปทางเราก็จะเขียนไว้อยู่นะครับว่า วิธีการเทรดหุ้น ก็คือจะ เป็นยังไงวิธีสมัครเป็นยังไงทางเรามีบอกไว้อยู่แล้วนะครับอ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ทุกท่านที่สนใจที่จะเทรดหุ้นก็สามารถ Add Line ไอ ดี ตามด้านล่างนะครับ ก็คือทางเราก็จะมีกลุ่มเทรดหุ้นไว้อยู่แล้วอสอบถามข้อมูลต่างๆได้นะครับ สอบถามข้อมูลต่างๆได้ทุกท่านก็ แอดมาได้เลยมาพูดคุยกันเลยนะครับ ปรึกษาฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าทางเราก็จะมามาบอกว่าวิธีการเข้าซื้อเข้ายังไง วิธีการดูสถิติดูยังไงนะครับผมอ่ะโอเคครับ คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม